กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับ ในคลิปนี้มาพูดคุยหลัง เลขลาวออกเนาะเลขออก351นะครับ ข้างล่างออก43เลขลาวเนี่ย เอาจริงๆกัน หลังๆมาจับทางยากแห้งพี่น้อง สูตรที่เขานะครับว่ามันมีแต่สูตรนี่แหละเนาะ สูตรเด่นบนล่างลาวนะครับเขาเลข3เลขมาบ่อยกับเข่าเอ้ยพิษนะครับพิษเป็นงวดแรกเลยเนาะ แต่ว่างวดหน้ากะตามคือเก่าได้อพี่น้อง289นะครับสูตรนี้ก็ พิษเป็นงวดหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังๆมากกะเดินดีนะครับเดินดีคือเก่า แต่ว่าก็ ยอมรับเลยนะครับว่า จับทางยากแห้ง นะครับ ใน หลายๆสูตรเนาะ บิน10หน่วยบน มันออก51นะครับเขาแต่เลขหนึ่ง จะต้องเปลี่ยนสูตรนะครับ เดี๋ยวผมมีแผนว่าสิเปลี่ยน ชุดความคิดใหม่เนาะเปลี่ยนวิธีคำนวณใหม่พร้อมนะครับ อันเนี้ยสูตรมื้อนี้นะครับเดี๋ยวผมมาบอกสู่ฟังว่าสูตรมื้อเนี่ยผมใส่สถิติ10งวดนะครับ มันอาจสิ limit แค่10งวดเอามา พองวดที่11มันก็สิผิดนะครับเดี๋ยวผมลองปรับเบิ่งว่าหาเลขที่มันเดินแค่จัก 7-8 งวดก็พอนะครับเพื่อสูตรมันสิเดินต่อเนาะ เหมือนพอเข้างวดที่11แล้วมันผิดนะครับ อันนี้ก็เข้าเลข3เนาะ วิน10หน่วยล่างนะครับ มันบ่ได้มาทั้ง2ตัวนะครับ หลัก10บน นะครับหลัก10บนกับพิษนะครับ ต้องได้ปรับอันนี้หลังจากเขามา2งวดนะครับกับผิด เหมือนมันเกินโควตามันนะผมว่า เนาะ อันนี้สูตรใหม่กับว่าเขานะครับเพราะว่าผมคำนวณจาก สถิติ10งวดนะครับ เดี๋ยวงวดต่อไปนะครับผมสิปรับแผนใหม่ ปรับแผนว่าให้มันหาเลขที่เดินวัง8งวดก็พอเพื่อเฮาสิได้ เพื่อให้สูตรมันเดินต่อเนาะพี่น้อง10ล่างอันนี้มันก็ไปเข้าหลักหน่วยนะครับ คันเข้าบ่ตรงหลักสูตรมื้อนี้ก็โละเบิดเลยเด้อพี่น้องนะครับ อันนี้มา สรุปให้ฟังนะครับแล้วก็ว่าเดี๋ยว หลังจากนี้นะครับผมสิเปลี่ยนแผนใหม่ อาจสิหาสูตรที่ สถิตินี่ บ่ได้เดินแบบเต็มลิมิตเนาะ ก็ลองปรับสูตรว่าให้มันเดินจัก 8 งวดนะครับ เพื่องวดที่ 9 ที่ 10 ยังเข้าอยู่ แล้วก็งวดที่ 11 เฮาอาจสิเปลี่ยนสูตรก่อนหรือตามไปจนกว่ามันสิผิดนะครับ ก็เดี๋ยวลองใหม่ ลองปรับสูตรใหม่นะครับ เลขลาวก็จริงๆ จับทางยากเนาะ มีสูตรนี่แหละเป็นสูตรแบบ <coughs> เขาเอิ้นว่าหยัง MVP นะครับ ของช่องผมเลยเนาะ ที่มันเดินดีนะครับ มีสูตรเดียว แล้วก็เดินเกิน 20 งวดนะครับ เรามาผิดแค่งวดเดียวนะครับ นะ สำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วครับ เดี๋ยวตั้งใจใหม่เด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมก็สิตั้งใจหาสูตรใหม่คือกันนะครับ เพื่อคำนวณแล้วให้มันออกตามที่เฮาอยากให้มันออกเนาะ คำนวณให้มันตรงตามที่เขาสิออกพร้อมนะครับ แล้วก็สูตรนี้ยังใช้ได้เด้อพี่น้อง ลองเอาไปคำนวณเบิ่งนะครับ วิธีคำนวณบ่ยากนะครับ พี่น้องสามารถคำนวณได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดคำนวณบ่เป็นเนาะ ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าผมก็ได้นะครับ สำหรับมื้อนี้มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังส่ำนี้นะครับ ว่าผมสิปรับสูตร ปรับสถิติใหม่เนาะ ให้มันเหลือน้อยลงเพื่อให้มัน เดี๋ยวเนี่ยผมลองใส่มาสองงวดแล้วเนาะ ว่าจากสถิติ 10 งวดเนี่ย มันเข้ามาตลอด พองวดที่ 11 มันบ่เข้านะครับ ก็เดี๋ยวลองย่นมาจัก 8 งวดนะครับ เพื่อให้มันเข้างวดที่ 9 งวดที่ 10 อหย่างประมาณนี้นะ ผมก็ลองเปลี่ยนชุดความคิดผมใหม่ก่อนนะครับ ลาไปแล้วครับพี่น้อง สู้ๆ กันใหม่นะครับ เนาะ เดี๋ยวมันก็สิเข้าเนาะ เพราะผมบ่อยากเพิ่มตัวเลขนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้บางท่านก็ว่าเลขมันหลายแล้วนะครับ คันสิไปเพิ่มตัวเลขเพื่อให้มันเข้า มันก็ จริงๆ มันก็เข้าก็บ่มีประโยชน์เนาะ มันก็ต้องเอาเลขประมาณนี้แหละ ผมว่าเลขกำลังดีนะครับ แต่ว่าอาจสิปรับ ลองปรับวิธีเบิ่งนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นงวดหน้านะครับ ว่าสิเป็นสูตรแบบใดนะครับ แล้วมันสิตรงบ่นะครับ มาลุ้นไปนำกันนะครับ ฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง ผู้ใดท่านใดกดติดตามไว้นะครับ ฝากกดติดตาม มีเลขดีๆ มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ แล้วก็บ่แม่นเลขดีๆ ดอก ก็สิเป็นสูตรดีๆ นี่แหละเนาะ เป็นสูตรดีๆ มาให้พี่น้องเฮ็ดตามได้นะครับ ถ้าเลขเข้าสามารถคำนวณต่อได้คือสูตรนี้นะครับ นะ ลาไปแล้วครับ สวัสดีนะครับ